ได้เด้อ
เห็ดละโงกนะ
ไปอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ
มื้อนี้กล้องคือแจ้งคือสวยแท้ค่ะ
แม่นเหรอ นางมาอาบน้ำแล้วก็นางก็ไปใหม่ค่ะ
สวัสดีจ้า
ส่วนเธอเฒ่ารอนอนรอกินหมูกระทะมื้อแลงนะคะ ไม่ไปค่ะ
เจสซี่ขับไปอีกก่อน ไปผู้เดียวกะพอแต่ของเฒ่าๆ มื้อนี้นะ
<laughs> แล้วเอากูไปแล้วมันได้บ่
ว้าย เขาว่าเขาได้แต่จู่มาทางใต้ ทางก็ลงทางใต้และทางเหนือมันเฒ่า
นางน่ะอยู่บ่ได้ได้ค่ะ
นี่ๆ ค่ะ ทางนี้ค่ะ ทางนี้
ตอนนี้ติดตามไปเบิ่งนะคะ
ไป สิไปไปเขา
แต่เก่าน่ะนางสี นางสีจูบเจ้า มื้อนี้น่ะนางสีบ่ค่อยจูบปานใด
เออ
กันจักว่าสิมานบ่คือใด
นางสีผู้บ่ค่อย
แม่นบ่เฮ้ย เฉยๆ อยู่ได้แต่เก่าแล้ว อู้ย ไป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  เนาะ มื้อนี้สิย่างตามหลังนางอย่างเดียวค่ะ เพราะว่ามันออกในหม้อนาง นางว่ามันคือสิได้
จ้า เฮ็ดนะมันสิออก มันสิได้อยู่แล้ว
กลับมาฮอดเฮือนอาบน้ำแล้วเราไปต่ออีก โอ้ย
ไปบัดนี้
น้องตุ๋ยเอ้ย
เข้าส่งได้ไปนะ บ่ได้เข้าส่งปานใด
นั่นบ่ ส่วนเธอเฒ่าไม่มีแรงนะคะ ขนาดถ่ายคลิป ถ่ายมาแต่บ้านหนองบัวยังบ่ได้แล้วค่ะ ยังจะนอนรอกินหมูกระทะค่ะ มื้อแลงนะคะ
ระวังหานแดดเอาเด้อเฮ้ย แดดเอาเด้อเฮ้ย
จ้า จ้า เห็ดปีเลอร์สะนี่น่ะมันเฒ่าแล้วบ่ เห็ดโปกตาบ โอ้ย นี่ไง แต่ดอกเรียวแพ้แวะ เออ จะงอละงอง
ปวกตาบดูเห็ดตาบก็
เห็ดปวกตาบบ้านเอง
ใช่ เน่าบ่
ได้อยู่
เอาโดดงอกอ่ะ หนาคันว่าเข้าห้ากันนี่แล่ยังออกอยู่ อุ้ย แข็งอะดี
แข็งก็ดู
บ่กินบ่เนี่ยเธอนะ
ไม่ค่ะ เห็ดแข็งคือห้ามค่ะนี่บ่ ไม่กิน เห็ดนกเทน สวยแท้เนาะ
เห็ดแสบด้วยเนี่ย
แสบ
ไม่ใช่ เพื่อเอาโลด นี่แหละผลมาเอามาให้ตามกับเธอนะ
นี่บ่ นี่สิน้อยแท้ เดาะลงมันไม่ออก ถึงแล้วนะ ถึงธาตุแล้วนะ ตะลุงเอ้ย เห็ดออกหน่อยเซอ บ้องเห็ดออกนาน มันอยู่ใน เห็นแต่พระเจดีย์ ไปทางเลิฟอ่ะนี่ กลางป่าก็ได้ธาตุ มีจัก อย่าท่วงอย่าตื่นลูกหลานเด้อ เฮเซอร์ ข้าอันนี้ ว่านะก็มาอยู่ แต่เขาน่ะเอาตอนเลย เป็นเออเติร์ดบ่ หาต้มแต่เปย ไม่เซอก็ไม่เลอะ จะให้เธอเก็บจักดอกบ่ ไม่ได้เหลือเลย ไม่เหลือเลยจริงๆ เอาจนเป็นเออเติร์ดเลยเหรอ
ที่เคยได้แต่สั้นมาเอา แต่ว่ามีขันสั้นมันเป็นปกติมันเอาก่อน มาก้มหาหวานคือแล้วแต่แบบนี้
เขาเก็บคือสิม่วนเนาะ
นี่ได้เบอร์ใหม่เบอร์ต่อโปกนะ
เนาะ แต่เก็บม่วนแต่กว่า พ่อใหญ่ก็คือบ่เฝ้าไว้ให้ลูกให้หลานบ่
นั่นแหละหลานเพิ่นพัก
เอานั่นนั่นบ่ อันนี้บ่ จะอุก
จ้า ข้าวหมดแล้วยิ่งมีแดนโพเนาะ นี่แดนมันเขางัดนี่
มองเขางัด
เฮ็ดตับถ่อบ่ดูเฮ็ดโพ
เขางัดเอาเฮ้ย เขางัดเบิ่ง
งัดเอาให้เต้าหูทอดแทงโบะตัวโบะมันขึ้นโพนี่ยิ่งแม่นี่ยิ่งมาข้าว
โอ้โห
ที่ได้ที่เขาจะมีมาหวานนี่บ่ แต่เขาเลอะเบิ่งได้จังอันก็ยังพอใจนะ
เสียบกเสียใจ
นี่โอ้ยเลอะละอันหนึ่งแล้วเนาะเธอหมุนแล้ว
โอ้โห
เลอะดอกมันนะ
ให้ไหม มึงคือไม่ให้ซะ
เลอะดอกนะ
มึงคือบ่ให้เลอะใจซะ
เลอะใจเด้ บอดกูเอาเขาเข้ามาเอาเลอะใจเด้ เลอะใจเด้
มองกูทำมาหาแดก มองกู
มองกูทำมาหากินไกเลอะ เขาจะว่าได้ติดมาเอาก้อนกู บัดนี้กูมาจอบเธอเลยก็มันมีโพ
ปล่อยมันดู ปล่อยมันดู ปล่อยมัน ปล่อยมัน มาเอาก้อนกู
มาหมูมาแต่ง พยายามกูมาก้มแล้วมันเป็นเลย มันจังมูบหลักลี่กู กูมือนี่บ่ เจ้ากันกูมาแล้วมันปะลูปะลีได้ นี่จุ่มหนึ่งเอาก่อน
อ่ะ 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 มาหา
เฮ้ย ขูดคือตับแดงนั่นแล้วบ่
มาหาขูดเคียจนพ่อค่ะ ได้ดอกหนึ่งก็เอาค่ะ นางว่า
โอ้ย ตับเถาะเด้อเฮ้ยนี่นะ
นั่นบ่ นี่เด้นี่
เออ เห็ดตับแดง นี่ ก็แม่นอีหลีเฮ้ย เห็ดตับแดง เขาเอาเห็ดตับแดง เฮ้ย เสียดายเด้
อีแต่ร้อนมึงมัน <laughs> เลี้ยวมีเห็น
เหลือใจนำขาหัวเฮานอนกัดแข้วกวด
เจ็บแล้ว กวด เจ็บแล้วนี่
เทิงเจ็บเทิงปวด
บ่แม่นเหยียบไปเท่าได้ดอกแล้วว่าดีนะ
ตอนเช้าวานผัดว่ามาเบิ่ง
มึงแน่นนี่โหโพดนะดอกมันง่ายๆนะมึงแน่นั่น
โอ้ย เขาก็โซ่กันแท้เอาก็มีเอาเนาะ จงว่าเฮาอยู่
โอ้ย เขาจงมาเฮ้อพะดาเขาอีกแล้ว จะเป็นมันโซ่
นี่แม่นว่าพวกเอาเห็ดกับปานว่าเพิ่นจะพาไปทางเหลือจังมีเอามันหมดเห็ดจุ่มบางใหญ่ โพดพวกบักม่วงบักแตก โอ้ย เหลือใจนำเขา เฮานอนกัดแข้วกวดกวด
เขากระดาเข้าไปบางหันว่าเขาบ่เหลือไว้ให้
เทิงเจ็บเทิง
บัดเขาเหลือให้ว่าเขาสวยอีกแล้ว
ว่าเขามาเอาเห็ดเจ้าของ
เฮียไปดูเฮ้ยได้ไปตองมันดอกสีแดงได้
ง่ายได้ข้าวก้อนยิง นี่ตัวนี้ไว้นี่มันเติมเอาบ่ยิงนี่เอาเลยเนาะ
โอ้ย ทำไมกินห้า
เอาไว้สิ ได้ เห็ดตับแดงมันจะมาจบเนาะ
โอ้ย ดอกมันแข็งเนี่ย มึงเนี่ย ในหัวโพดนั่น ชะโงะอยู่เบิ่งให้กูถ่าย
โผมาโมมาแต่ง เขาก็ง้ออะไรมาเอาตั้งแต่เช้าก็มีเอายังจงเลือเอาอยู่ เฮ้ย เฮ้ย ลายเด้อเฮ้ย
เด้อ
พี่ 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 เฮ้ย พี่นะ อยู่มาไงอันหนึ่ง นี่ดิ แต่
เดี๋ยว
โอ้ย แม่น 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 นี่
เออ มันยังเลอะไว้ เฮ้ย อยู่
มาแล้ว มาแล้ว
มาเก็บลำเข้ากระบอก
มันแบบนี้นะใครแน่
<laughs>
มันลำเข้าใครแน่ไปเรื่อยๆ มันสดๆ ร้อนๆ แล้วมันได้ตอนนั้นละ
เออ บางนั้นนี่ดอกขาวอุจั่วเลย
นี่เฮ้ย นี่เฮ้ย นี่ นี่ นี่
เออ
เขาดำห้าเอาหมู่มันเขาเอามีมาเด้อ
เนาะ
เห็ดสีแดงก็ได้เนาะ มันย้อมสีไว้เลยครับนี่
ให้เสื้อเอา
โอ้ย นี่ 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 นี่
ให้เสื้ออีกแล้ว
กำลังจะปะลูนี่
เออ เนาะ เออ แต่มันต้องมาหาลำได้เนาะ สมมุติว่ามื้อนี้
นี่ วันนี้รถเขาเบรกติดแล้วไปคุมเบรก เออ มันดันแล้วมันดันมันหนีบใส่มือเลยซีนอ้อเลยเลยเนาะ เลยเจ็บอีกแล้ว ซ้ำไปม่วนเฮาอุ้มน้ำ เอารถหน่อยกันเนาะ
ว้าย สิจงไว้เฮ็ดหยังคะ คือมันซับเอาค่ะ
โอ้ย นี่ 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 โอ้ย มันก็มากันนี่แหละ เฮ็ดมันก็เข้ามา ไผสิเคยได้ โลด
ตะกี้ปล่อยเขา
คันไปกะ 2-3 กิโล แต่ว่ามันจังพอเฮ็ด นี่บัดเข้ามาบ่ฮอด 50 กิโล 50 อันเมตร เพราะว่าได้แหละ
มันเป็นสีแดงๆนะ มันบ่ได้อยากเห็นนะเฮ้ย ซำหนึ่ง เออ เฮ็ดไปเลย
เอาไปจุ่มใหญ่ก่อนเด้อ จำไว้นะคะเนี่ย
โพนนี้เหรอ
โพนนี้เห็ดแดงออกนะ จำไว้ปีหน้าเธอจำไว้นะ ถ้าเห็ดออกเธอชวนฉันมาดูเลยนะคะ
ฉันนั่นเหรอจะจำ
จ้า เธอนั่นแหละจำ สมองเธอก็จำไว้เลยค่ะ เห็ดอันนี้ปกติหลังมองก็เป็นหมู่โล่งเลยยิง
อยากเห็นแบบเต็ม
พ่นห่ำนะเนาะ มันมี
อยากเห็นแล้วแบบเต็มโพนอยู่เด่นเด้ คือยี่โมน
โอ้ย เธอยังเห็นบ่กันไปนี่นะ ฉันสิพาเธอไปเบิ่ง ฉันสิพาเธอไปสวิงกิ่งเบิ่งมัน
จ้า
สวิงกิ่งไหม ฉันจะพาเธอไปสวิงกิ่งค่ะ
มันคืออะไรสวิงกิ่ง <laughs> บอกพี่น้อง อะไรสวิงกิ่ง
ฉันจะพาเธอไปสะบัดสะบอมเธอดู
อีเฒ่ามันสิบ่ไห้หาเฮาบ่
เอ้ย มาซื่อๆ ก็สิไห้สิเมื่อยสิม้อยสิบ่
ไห้ว่าหมู่บ่มาจักเทื่อ ไห้อยากกินถ่ากินหมูกระทะอันแหละ
โอ้ หมู่ก็บ่มาแหละ หมู่มาเฮ็ดเนาะ
ชวนมาก็ไม่มานะคะ นางเหนื่อยค่ะ เดี๋ยวนางหอบสังขารมาไม่ไหวค่ะ ไปโพนใหม่ต่อ
เหนื่อยกายกับความทุ่มเท
ทุ่มเทอะไรล่ะ
เธอยังเป็นเด็กเสเพ
อารมณ์ดีตลอดนะคะ
เธอยังไม่เลิกกันสักที
นางตุ้ยตุ้ยผู้ไม่เคยมีความทุกข์ค่ะ
บ่ไม่อารมณ์ดียังไง ก็คนมาเอาเห็ดกับคนโง่ เอาแล้วก็ยังเหลือไว้ให้เรา
หรือว่าอารมณ์ดีเพราะว่าได้ตักหินใกล้ผัวเมื่อเช้า
จ้า ไปส่งหินด้วยกันกับผัวจ้า
จ้า
ไปนั่งร ได้นั่งรถกับ
มีหน้าแหละ
โอ้ ออกที่ขุมจ้าเนี่ย
อ้าว ยังเจออยู่เหรอ เอาเขี่ยไปเขี่ยมาผัดพ่ออีกแล้วเนาะ โอเค
ฉันบอกว่าผัวไม่เข้าบ้านเหรอ
เฮ้ย จะว่ามันเข้าในหูนะพระจัก
แต่ว่าผัวไม่เข้าบ้านไหมวันนี้
เอามาโชว์หน่อยค่ะ สวยๆ เนี่ย
ถ้าผัวมาแต่ช่วงนี้เราจะไปเสื้อยอ ไม่เห็นเว้ย
มีหน้าละพี่น้องเอ้ย กลับออกป่ากลับเข้าป่าอยู่นี่นะคะ
ฉันว่าผัวทำไมไม่เข้ามาวันนี้ ถ้าอยากแดกหมูกระทะ ผัวไม่เข้าดอก กินเลยผัว
ของได้อันตักหินกับผัว เรื่องของเรื่องน่ะ สองรถสามรถก็บ่ได้เมื่อยได้ม้อยแล้ว
สิเมื่อยยังตักแล้ว บัดผัวขึ้นรถไปนำเนาะ
โห แล้วก็ได้นั่งเป็นตุ๊กตาหน้ารถไปอีก เลิศค่ะ เลิศ ไปโพสต์ใหม่ อย่าเคลียร์คักหลาย มื้ออื่นจึงมาหาเบิ่ง
ไป
เห็ดอันโปกตาบเนี่ย สี่ดอก ห้าดอกนี่มันเน่าหมดเลยนี่ มันเนี่ยนี่ เน่า นี่ก็เน่า นี่ก็เน่า โอ้ย สามสี่ดอก เน่าหมดเลย โซนมันบ่ โอเค ไป น้องโดนไล่ออกมานอกหัวใจ ความหวังปูทางยาวไกล พังทลายเมื่ออ้ายเป็นอื่น ไปพ้อผู้ใหม่ สัญญาใจโดนอ้ายส่งคืน ก็รู้ว่าหัวใจสะอื้น แอบยืนดูอ้ายสุขสันต์ ทางใจเคยผ่านทุกห้ามสัญจร หวังหาได้เพียงอาวรณ์ กลั้นทางจรห้ามใจน้องผ่าน ขอบเขตใจรัก ปักไปแขวนเหมือนแดนประหาร แค่น้องเข้าใกล้โดนกลั้น อ้ายกลัวแฟนใหม่ระแวง รถโทรมาอีกแล้ว ร้องเพลงให้เห็ดฟัง แอบแยง เมื่อเห็นอยากเข้าไปหา กรวดน้ำสายตา แฟนใหม่ อ้ายกลั้นแข็งแกร่ง คนนอกหัวใจ ไม่ฮักก็มีกำแพง ถูกเขายึดครองตำแหน่ง หมดแรงจะไปแย่งคืน น้องโดนไล่ออกมานอกหัวใจ
ทางเตอร์ทางหน้าห้วยเมยนะ เขายังได้หลาย ทางห้วยเมยนะ เขายังได้แต่
ทำก็จำลาไกล ทั้งที่ใจรักไม่เป็นอื่น สอดตาอ้างว้าง ส่องทางบ่หวังได้คืน บอกกันทางฮักหวานชื่น น้องคอยยืน อยู่นอกหัวใจ
นี่แหละป้าผู้เฒ่ามาอยู่เหินผู้เฒ่าเมิน
ฮ้องเพลงให้ฟังป่านนี้ยังบ่โผล่หัวออกมาให้เห็น
เนาะ
เมื่อยเลยได้ จุกเลยได้ ห่วย พักผ่อนก่อนนะคะ พักผ่อนกัน
เมื่อยแบบนี้เขาก็มีรับ เอาบ่เฮ้ย มันตายดูมันเป็นเสือนี่เฮ้ย
เป็น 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 โอ้ย สิงซ่าสวรรค์นะคะ
เฮ้ย โมเลย
ป๊าด ก้อยก้อย
สิงซ่านี่
อื้อ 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 อื้อ
เฮ้ย เสือเนี่ยมันตัดแล้ว เขาตัดแล้ว มันได้
ตัดกับมัน
เขาตัดนะ
ตัดกับมันยังเหนียวอยู่ผู้ มันยังจ้อง
มาเฮ็ดละเมยแล้วพักผ่อน
ป๊าด
ฮะ อยู่เครือทางแดงนี่แหละพักผ่อน
กูจะให้มันอยู่ในใกล้ๆเฮือนเด้ กูจะมาขี่เล่นซุมื้อเลยนี่นะ
เฮ้ย นี่ได้ดอกเฮ้ยเมยนี่ หมดไอ้ขี้เสือตัวนี้นะ
ใส่ขี้มา ขี้มา
อันเร็วเบิ่งเบิ่งเบิ่ง พากันเด้อเฮ้ย โอ้ย นอนอูกันเด้อ
<laughs>
พากันเด้อเฮ้ย กูขี่อูกันเด้อเฮ้ย กูขี่ชั้นสองก่อน
ขี่ชั้นหนึ่งและชั้นสอง มันจะหนีบไข่มึงเด้อ
โอ้ย ได้กันมีเทิงไปเลย
<laughs> โยมเด้อ
ถือสีซองนี่หมดอันนี้นี่ ผู้ หมดเลยผู้
กล่อมตัวเองนอน
นอนสลาหลับตาเอ่ยสีก้อมเอ่ยดีหอมฮักเจ้า จึงมาเผากอมนอน
<laughs>
มื้อนี้อากาศฮ้อน ลมวีวอนวีแวด
ลมพัดดีนะ
เฮ้ย โมนได้เฮ้ย อีนี่
มึงไปเลยมึงอย่ามาบ่
มึงเริ่มมึงอย่ามานะเฮ้ย มาหาขี้เปรนำกูได้ ถ้ากกไม้รีโมทอีกแล้ว ผู้ ผู้ ผู้
ไปกรุงเทพจะว่าสิพอ 20 ปีเลย ปีเลย
ยังเฮ้ย หล่นลงมา
ไม่ ไม่ ปี
นี่หากับพี่เอาหุ้นสั้นพี่ก็ได้ ผู้ ผู้เอามา
มา อย่ามาตายเปิ้ลละอันเข้าเกี่ยวเข้าแล้ว ป้าจะมา
หากับหุ้นสั้นนี่ก็ได้ผู้
เลิศ
นี่แล้วเขาว่าสวรรค์นั่น สวรรค์เมืองผ้านะเนาะ
มึงไม่ได้ผู้ชายมานอนเซิงในนี่บ่
ปี๊บเนาะ ไปตายอย่าให้ผู้ชายมานอนเปรระวัง ฮะ
ป้าไปสิเซิงกันในคือ
จ้า
ค่ะ
เอ้ย มาหาเห็ดแล้วเอ้ย เมื่อยแล้วเอ้ย ก็พักผ่อนเอ้ย มีเปลอยู่ในปลาเอ้ย ก็นอนที่แห้งจังหน่อยเอ้ย สิไปหาเห็ดต่อจ้า
คันอันนั่นล่ะกะมาเยี่ยมบ้านเยี่ยมซองหน่อยเด้อนาง
เฮ้ย สมมุติว่า
พ่อคอยลงเลยไม่ได้มาจักเธอ
หญิง
พ่อห้ามลงเลย
สมมุติว่าผู้บ่าวเนาะ สมมุติว่า สมมุติว่าเฮามาหาเห็ดแล้วถืกผู้ชายผู้เฮาบ่อยากได้แล้วมันขี้ร้ายเนาะ
เลยเท่าใด
หามันไล่เฮา แล้วเฮาก็เต้นขึ้นเสื้อลงขึ้นไปนอนท่าอยู่พุ้นเนาะ มันก็ขึ้นบ่ได้เนาะ
ขนาดบ่อยากได้เนี่ย อยากขึ้นไปเต้นท่ามันอยู่เครือ
ขึ้นเต้นหนีมันนั่นแหละลักลี่อยู่ก็ขึ้น
พอดีแล้วมันสิน้ำเครือมันขึ้นไปเซิง
มันขึ้นบ่ได้ดอก มันบ่ได้เก่งคือเฮา มันบ่ได้คือลิง
<laughs> มันบ่ได้คือลิง แสดงว่ามึงคือลิงติ
จ้า เปียกก็ต้องมาว่าปิ้นไปท่าได้ก็ได้บ่ อันนี้นะเป็นตาสะอ่อนนี่
มันหมุนอัตโนมัติเนาะ
เปก็อัตโนมัติ เฮ้ย หมุนข้างได้ก็ได้ผู้ เฮ้ยเนาะ แม่นอยาก ให้แน่นว่าอยากได้ลูกนะ ขึ้นมาออกในเสื้อนี่ก็ได้เฮ้ย
แขวนถ่วงเราก็บ่ได้ยากเนาะ บ่ต้องหาผูกถ่วงให้มันยาก
ป้าด บาดนี้ซะก่อนเด้อ เขาสิมาเฮ็ดตั้งที่ดูๆ เฮ้ย เวลาเมื่อยๆ นะ
ถามมันดู มันได้หำลงนะ มันไม่
เฮ้ย กูได้ยินเขาว่าว่ามึงน่ะบ่อยากขึ้นมาบ้านนะ มึงอะถืกค่อยใหญ่ ว่าสมจันทร์ว่ามึงน่ะถืกค่อยใหญ่แล้วบ่ขึ้นบ้าน
ลืมบ้านลืมซอง
สมจันทร์ว่ามันยังเฮือนอาละเบนนะบ่ มันถือหำโลงแล้วมันมีเฮือนบ้านว่ะ คือฮอดหำโลงว่ะ
เฮ้อมันเอามาฝากหน่อยเด้อ
อย่าคือว่านอนมืนตาขึ้นไปเลย อย่าคือว่าเฮ็ดตา
จักว่ามานอนเฝ้าเห็ดอยู่บ่จักบ่
อย่าคือว่าเฮ็ดตาแดง มึงไปเบิ่งก่อนเด้อเฮ้ย
เอา
มีเปนะก็นั่งก็ได้ ท่าได้ก็ได้ ป้า นี่เฮ้ย
จะเป็นเลิศ
มันมีจักสั้นอันนี้เนาะ ผู้
คักเลยเฮ้ย
โอ้ย โยกแบบ หมุนแน่
โยกแบบออกกำลังกาย อ้าว
เฮ้ย ถ้ามันหลุดลงไปนี่ดากหมุนมากับดำนอนเนี่ยมาเสียบมันอยู่นี้
ดาก
หมดอันนี้เนาะ เบิ่งได้แม่งขี้เกียจกับมันกับเบิ่งเฮากับมันกับบ่
โอ้ย กู แม่งขี้เกียจเลยเชียว
อื้อบ่ ฮะ อึดหยัง อึดหยัง
เฮ้อ มันเอามาฝากแน่ ผู้ชายนะ
โมนเด้อเฮ้ย มึงบ่อยากมาขึ้นมาขี่บ่
เอาน้ำมันมาจ้ำกินกับข้าวแน่
มึงอย่าอยู่เฮิงเลยเด้อเฮ้ย เครือแต่นี่เขาตัดแล้วเพิ่มมึงขึ้นมา กูย่านมันตาย ย่านมันดอก
มึงเชื่อได้ว่าได้ขี่
มึงสิบ่ได้ขี่คือกู กูขี่ม่วนแท้ได้นี่นะ โอ้ย กูได้ยินมึงพังเว้านี่ตั้งแต่เกี่ยวข้าวแต่ปี พ.ศ. 2019 ถ้าปี 2023 ยังบ่ขึ้นมาอยู่
เท่าไรปีเลยนะ ซูมีแต่เกี่ยวข้าวเลยๆ จักปีใด
จักหน่อยมึงก็สิบ่จักแล้ว มึงหัวงอกนะ มึงบ่ได้ส่องกระจกเบิ่งจักเทื่อบ่
เดี๋ยวก็อวยเมื่อแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย ยุงก็กินเพราะยุง
ยังมันดีดขึ้นไปคืออันผาสลงอยู่พุ้น แมวกูโตแล้วผาสลงกูลุกบ่ได้ ต้มจังเฟยเพิ่นมาจับไว้ ใครจะโหบ่ซักลงมา โอ้โห
จักว่ามีแต่อันมาอันนี้ จักว่าเห็ดมันอยู่โพ้นน่ะบ่จัก
โอ้ย กูน่ะกะติแต่บ่ให้เขาเฮ็ด เขาก็เฮ็ดโลด แต่ว่ากูน่ะกะห่วงเจ้าของนะ
ยังห่วงอยู่
แล่นได้
พรหมจรรย์
ได้
พรหมจรรย์บ่ได้มี มื้อนั้นเด้ คือจังว่ากับพ่อใหญ่อีหยัง พ่อใหญ่หำเนาะ หำอัน
พ่อใหญ่วัน
เออ
พ่อใหญ่วัน
คือจังว่าเทงกันถามเสิงกันอยู่
พ่อใหญ่วันนะ เพราะว่า
หาเห็ดก็ไม่ได้หรอกค่ะ นางอยากมาเลาะเบิ่งค่ะ คือเรื่องของเรื่องนางอยากมาเลาะเบิ่งหม่องเขาเก็บ พี่น้องเอ้ย นางเสียใจ
เพราะว่าวันนั้นมันอันนั้นเนี่ย มันเนี่ยได้มันก็บ่เสื่องให้เฮาอยู่แล้ว เห็นเขาว่าเท่านั้น
นางเสียใจที่เขาไปเก็บตัดหน้านาง
หม่องนางเคยอยู่เคยกินแล้วก็นางก็อยากมาเบิ่ง
หม่องนางเคยเอาเลี้ยงชีพเจ้าของ เพราะว่าเขามาเก็บไปตัดหน้าแล้วก็อยากมาเบิ่ง นี่ๆๆๆ ได้ก็บ่ได้ก็มาเบิ่ง ได้เก็บลำข้าวสองดอกสามดอกก็เอาค่ะ
เฮ้ย มึง
ก็สิได้เมือล่ะพี่น้องคะ
มึงยังบ่จักตาเต็ม
เดี๋ยวจังรอ
มึงขึ้นมา มึงก็ยังสิมักนำกูพูนโพกูนั่นตาเต็มนั่น
โอ้ เดี๋ยวจังรอกินหมูกระทะมื้อแลงนำกันแล้วกันนะพี่น้องคะ
บ้านโนนซุ้มภู บ้านโนนซุ้มภู
โนนซุ้มภู นางเท้า โพนางเท้า
ลาวอยู่ในบ้านเฮานี่แล้ว ลาวเอาเมียในบ้านเฮานี่แล้ว ลาวมีลูกหนึ่ง แล้วเมียที่สองนั้นลาวบ่มีลูก ลาวเอาเลย
เอาเมียที่สอง เออ
เมียสันนี่เมียที่สอง
เอา คือว่าอีเฒ่า
เอ้า อีเฒ่ากับเมียที่สามหมดแล้วเฮ้ย
มึงน่ะที่สอง
เฮ้อ เฮ้อ
โอ้ โอ้ย ยุงกินโฮกู
เอา อีใจนั่น
ไป มื้อแลงจังกินหมูกระทะนำกันนะคะพี่น้องคะ จ้า อย่าลืมติดตามนะคะ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้มารอดูเขาเก็บเฉยๆนะคะ ไปแล้วค่ะ จ้า สวัสดีค่ะ